สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำค่ะ มาดูกัน มาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ มือใหม่หัดเฮ็ด ได้ของเล่นมาใหม่ ก็เลยมาหัดเฮ็ดเล่นเล่นเบิ่งค่ะ บ่มีเวียกแล้ว บัดหาได้ขายนำเขา <laughs> พอได้มีรายได้ มือใหม่มาหัดปั่นค่ะพี่น้อง ข้อยบ่เคยเฮ็ด ข้อยบ่นั่นจักเที่ยดอก ข้อยเบิ่งใน YouTube เอา อันที่มันยุ่งๆนี่เด้อค่ะ ที่มันยุ่งๆนี่ นู่นน้องหมา ตัวตีด เอาไปกัด เอาดีนะบ่กัดขาด ก็กับปั่นอยู่งี้แหละค่ะ แต่ทำอย่างงี้ ปั่นอย่างงี้ได้ไหมเนี่ย ข้อยตะกะตะแคงปั่นให้เจ้าเบิ่งเอาหมู่เจ้าเบิ่งเอา มือใหม่หัดเฮ็ดค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นหมวกหรือสิเป็นผ้าพันคอ จักสิเป็นอิหยังเด้อ รอดูรอดู เป็นอะไรก็เอาอย่างนั้นเลยเนาะ มีสีอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้มันคือฝืดแท้บัดนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว ห้าทุ่มแล้วพี่น้อง เอาสีอะไรใส่ สีนี่ใส่ขันเนาะ สีนี่ขัน ลองดู หาแนวมาเฮ็ดแก้เหงาพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า ปุ๊บ สีนี้ขัน จะหมดแล้ว สีฟ้า แล้วสีชมพูมาใส่อีก มัน ตึง เอ้า ข้าพเจ้าเฮ็ดถูกอัน นั่นบ่แน่ เอาออกมาถูกเส้นบ่ มันคือไม้มาออกมาจั่งซี้พี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ ค่อยๆม้างไปนำ สงสัยเอา เอาออกบ่ถูก บ่ถูกเส้น ก็เลยยุ่ง เริ่มยาวลงมาละ เริ่มจะยาวแล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขนาดบ่เคยเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้สติปัญญา สติปัญญามาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเด้อ สิเฮ็ดหยังก็ได้ มีแต่พระเจ้าทรงนำเด้อ สีชมพูคันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ให้ดู โอ้ เหมือนจะยุ่งแต่ก็ไม่ยุ่งนะคะ ขอบคุณพระเจ้า อืม ตึงอีกละ ยาวลงแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวจะให้ดูไกลๆ อันนี้อันใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก แต่สิหัดเฮ็ดหมวก ตอนนี้เฮ็ดผ้าพันคอซะก่อน รอบหน้าได้ไปซื้อ ไหมพรม มาเฮ็ดหมวก ตอนนี้หัด ก็กำลังหัดพี่น้อง กำลังหัด ก็สิเป็นจั่งใด ก็ค่อยมาท่าเบิ่งกันเนาะค่ะ บ่ได้ส่งจงสีไว้ท่า สีมันน้อย อันได้มันน้อย เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใส่ เอาสีนี้มาใส่ตรง ตรงท้าย สีฟ้า เออ หลุด หลุด ยาวแล้วเด้ ขอบคุณพระเจ้า ได้แล้วเขา ได้แล้ว ได้แล้ว ยาวลงล่ะ บัดเอาออกเนี่ยติ เขาสิออกจั่งใดบุนี่ต้อง ถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่าสิตอนเอาออกสิเอาออกจั่งใด นั่นสีชมพูก็ย่อย ย่อยลงแล้ว สีชมพูก็ เห็นสีชมพูลงแล้วเด้อค่ะเด้อ บัดเอาออกนี่แล้ว เนาะพี่น้อง หัด นั่นกัน ไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรกันดี ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ บอกตัวเอง อืม <laughs> ฮอดเบิ่งอยู่บ่เซา จะหมดแล้ว เอาสีนี้ใส่ สีนี้ สามสีแล้ว บัดที่นี่ สีนี้แล้ว ข้อยก็สิ ถ้าไปซื้อเอาสีฟ้ามาใส่ เออ ต้องเอา สีเขาไว้ไปแทะแนบใส่กับเอ่อ นั่นที่ร้านนะเนี่ย เออตัดเอาส่วนที่ นั่นนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยตัดเอาเนาะค่ะ บัดสิไปซื้อแล้วค่อยตัดเอา จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เปลี่ยนสีแล้วอีกหน่อย สีนี้ก็จะออกมา สี เอิ้นสีหยังเกาะ เอ้า มันก็ยังออกมาจากตรงนี้ มันคือบ่อยู่ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งช่วงแล้วเด้อค่ะเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิได้เป็นผ้าพันคอสิงามส่ำใด เพราะว่าข้อยหัดเฮ็ดเพิ่งสิหัดเฮ็ดค่ะ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข้อยเด้อค่ะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมกันแล้วก็คนที่บ่ได้มาเบิ่งมาชมกันก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย